บัดว่าลำสุรินทร์เฒ่านี่ติคิดฮอดอีแม่ก็สิบ่ได้มาเห็นกันเนาะเอออยากนำบ้านห่างบ้าน <laughs> มันอยู่ห่างตำบลอำเภอกันเนาะ <laughs> โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องทรงหลงทางเลว คอยเวินมา คอยเวินมา แล้วเด้อพ่อลาตีก่อนฟังก่อนเสลำทรงลำลองมุนลองโขงโมกะลองเรียบแล้วโตน้องบ่ลองน้ำสูลิ้นน้องลำทางยาวยาวแล้วยาวคงของนางบ่ยาวกวดสันสันมีน้ำมันอยู่ใน มีฝาจุกติดไว้ติดกาวกับกระดาษไผอ่านไปกะพ่อคนเดินว่าแม่คงเวลาลองเอาโซดามาเก็บปนกันไว้ในโจกลิ้นโจกลองใส่หันจังสั้นกองแม่ลองลงมันจังเป็นของแท้ไผเห็นก็อยากลองซาเปซับไก่ย่างวางไว้ถ้าลองเกมเอาลาบงัวมาแก้มคู่คันนา ซอยให้ทีเพียกะปีส่งเจ้าไว้ในถ้วยจังลองปุ่นลองลงสองสามกงลงลิ้วจังฟ้อนแอนคงเบนกะลองได้คงน้อยกะลองปุ่นจนเด่นจนพึ่งคอแห้งคงแรงบ่น้ำแบง ไผอยากลองแห้งแห้งโซดาให้ใส่หน่อยคงนั่นให้ใส่หลายลองสบายบ่มีแกงแสงตานวลเว้ากับมวลกวนกระเป๋าแน่เล็กน้อยตำเรื่องนะแม่คงไผสิลงทุนเล่นตามใจให้เลือกลองคงนั้นมีทุกห้องตำลานแม่นเพิ่นขายความหมายคงในลานสำลานดีก็คงใหญ่ไขฟ้าโดนคือพวกเจ้าแนวเว้าหาบ่เห็นอันมันเป็นของแท้มีมาอยู่ในขวดลองสะดวกมวนหมู่นี่มีแท้ว่าสวนละผู้ชายป่าหำย้อนทอนน้ำนอนน้ำดินน้ำโขงทาง เสียงกระดังใจกากาเวลาเจ้าแม่ลองคงไผประสงค์ส้มซ้อนแสวงไปบ่เข้าท่าให้หาส้มไก่ไก่คงบ้านด้านหมู่เฮาเอาคงหยังมาเว้าสิคือคงอยู่ในขวดต้มไก่ลงเรียบร้อยจังแปงไว้แจวหมักเน่าเข้าข้าวขาวกำลังห่อนท่อนมา กับต้มไก่โค้งขวดใหญ่ตั้งไว้ข้างโซดาข้างเขาตึมกันส่วนทั้งโจกนั่นกะตั้งให้เฮียงอยู่อย่าเอาหนีนางว่าเกิดมันดีลองโค้งแนวนี้ลองพอดียามกินเข่าเอาโค้งลง ลองสดน้ำต้มสีห่อนห่อนลงเกมแม่ลองโค้งย่านเต้นในโศกหัวคันงง ปาดงูเห่า ลองมือแรงมือเศร้าย่านเตหลงอันนั้นลดหันเจ้า ใส่ผู้ใดนวลในใน แต่ว่าขันพ่อรุ่นนี้ก็จะมันบ่หันใส่ผู้ใดล่ะเนาะอีแม่ <laughs> ย่านหันคางใส่ปานปิ้งปลาพุ่นละค่อยว่า <laughs> ขอบคุณในหลายๆเด้อน้องหลาเด้อลำลำรวยๆพี่น้องบ้านเฮาให้ได้เมียผู้สวยๆรูปงามคือไข่เด้อ <laughs> แม่ใหญ่ของเฮาก็คือกันเอาล่ะค่ะขอเทมพรผู้เฒ่าลุงตาป้าแม่ผู้เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่เพิ่นสงสารลูกเต้าเอาให้แม่นส่วนเงินผู้ข้าขอกล่าวเอิ้นเตือนโมเทวดาพระสยามเทวา ให้เลื่อมน้ำความกังยังผู้มีตาแก้วอินพรหม ยมมาโลกทั้งหมูกุดนาคน้ำให้มาคำละซอยกันขอให้ท่านคุณแม่มีความสุขเด้อแม่เด้อขอให้ท่านคุณพ่อมีความสุขอันตรายภัยถูกยาได้มีมาไกลเป็นห่มโพห่มไส้ของลูกหลานไปหนาสาธุเด้อเทวบุตรเทวดาให้นำคำให้นำลำคุณพระพุทธพระธรรม คุณพระสงฆ์หมู่นี้รักษาเจ้า อย่าได้ไหล อย่าได้ไหล ขอบคุณในหลายๆเด้อค่ะเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่แดงมีฮี ให้ได้พ่อแต่สาวจีจี
บัดสิจากกันแล้วบัดนี้ซ้ำ สาวคำนางคันลาสาวคำนางขั้นจะเว้าจังสันกาสาโทบุญคมย่านแต่บุญหัวกาพี่บ่สมเครือกล้วยซาตาสวยคืออ้ายนี่มาเห็นลิ้นปีละเทืออยากได้เมียขั้นผู้จังเจ้านี่ลิ้นสิเว้านี่ว่าจังใด คันลานี่สาวสุรินคันลานี่สาวสุรินเจ้าอย่าตีแถลงลมแรงลมคันตมบ่มีเจ้ายาสู่เมินเจ้ายาขาดลาดลมเดือนหาแม่นควันฝนเจ้ายตีแถลงงอเอาเล่านอมาจากต่อขั้นจักมันบ่ถือคอขั้นหย่อมันบ่ถือปองมันสิเสียวแม่นใส่มือขั้นลาได้สาวคำนางขั้นนางเอ้ยสาวจังว่าเจ้าอ่อนตอนเจ้าผู้ติงมันโนกเจ้าผู้กอกมันแซงยาสุเริมมันอ่อนในดอนมันน้ำอ้อยขั้นเป็นน้ำแม่นมันอีเพิ่มเอิมเยิ่มแม่นมันอีโมสิเป็นละสู่โพจังใดไผได้มาเห็นหน้าได้มาเห็นหูเห็นตาโทษเจ้าเพียงเต็มกะละแม่นวาดของใจเอาบ่ผัวนักร้องคือพี่จะไปกอมเตียงเจ้าผู้เตียเลียเลียงนอนเตียงซ้อนตะเลียงนอนเตียงคละเพิ่นว่าซ้อนนอนใต้นี่เพิ่นว่าร้อนสันลาตินานี่นวลนาลาดนานี่นวลนากันหอมกินมาจากดมบางเดกันหอมกินมาจากดมแก้มเดจากดมแก้มเดจากดมแก้มเดแก้มเดแก้มเด
หันเข่าในหม้อแคนจะหมวบไรไหมล่ะ อย่าเกี่ยวน้องเลยมันเสียอย่าเกี่ยวน้องเลยมันเสียเพราะพี่มีเมียไปคู่กันถึงจะมีสัมพันธ์เบื้องหลังก็ช่างตามแต่ว่าใจ น้องข้ามจิตใจว่าว่าห้ามน้องกลัวบาปโปรดให้คุณ รับทราบเพราะฉันก็บาปสนองตามโอ้งามงามแสนงามโอ้งามงามแสนงามจิตใจว่าบำยำเมื่อได้เจอขอบอกคำเดียวนะเธอขอบอกคำเดียวนะเธอว่าไม่เดี๋ยวเธอไปเกี่ยวข้องเพราะพี่นั้นมีคู่ครองทั้งมีเจ้าของประจำใจ รูปหล่อรูปหล่อใสไลรูปหล่อรูปหล่อใสไลคุณเป็นของใครมาแล้วก่อนฉันเขาชิมหมดทุกทุกอันเขาชิมหมดทุกทุกอันผู้ลวกแกกันนะเท่าค่ำคืนอย่ามาขัดขืนประเพณีท่านนี่ละเขามีเมียแล้วท่านนี่ละเขามีเมียแล้วเจ้าเลยไอ้อย่าหามาเกี่ยวไอ้อย่ามาเหลียวละสนองตั้งน้องน้องเลนั่นพี่บ่เอาเอานะความสื่อคนลือนาความสื่อคนลือนานานาไปเล่าคอเป็นจังละพระจันทร์อยากเฮียงเอดาฮูเดคณาฮูเด เอาเพื่อนบ่บัดนี้อีแม่ <laughs> เอาอยู่บ่เปิดผักกัน เรื่องง่อมแล้ว <laughs> โอ้ยบ่เป็นฟ้อนง่อมแล้วบ่นอบาดนี้เนาะ เอายังก็ แถมจะก่อนแม่ว่าเต้ อ่ะ เอาเอาเอาลำเพื่อนเนาะอ่าเอาเปิดผักกั้งให้แม่ข่อยจักก่อนกันเด้อ <laughs> อ่าบ่คือกับสมมติเอาเด้อแม่เด้อข่อยบ่เคยล่ำสิ่งล่ำเพื่อนน้ำเพิ่นดอกจักเทื่อเนาะแต่ว่าเอาน้อยๆตามเพิ่นขอ <laughs> อ่าฝนกะมอไก่สิตกแล้วเนาะ <laughs> ลาพ่อจะเปิดผ้าม่านกันพ่อจะเปิดผ้าม่านกันแจ้งสว่างสีคำคำ โอ้ยบ่าวไทยเอ๋ยมัวแต่มาหาลำมัวแต่มาหาลำเขานำเมียอยู่ทางบ้านเขานำเมีย อยู่ทาง บ้าน ลองมึงแล้ว โอ้ยได้ชายโอ้ยได้ชายเดือนสิบเอ็ดเพิ่นว่าหัวลมตองเดือนสิบสองเพิ่นว่าหัวลมยาวเบาสะสมซึนหาวลมยาวไว้พันเดือนนี้นั้นเถิงลังวันแม่นเป็นมาลอยกระทงเสียงดกหาคู่ดูเปิงบ้านนำกันทุกบอนดูเปิงบ้านนำกันทุกบอนควมทุกความเดือดร้อนให้ไหลน้ำลองวังจึงมาทางให้มาสวงในอกตกวังเดือนสิบสองมาหลอกมาลอยตับน้ำไหลเป็นยามให้แม่ว่าลีเจ้าขึ้นเราความสวยยาได้มาเกือกกวดอยู่ในลางมนมองสั่งน้ำกองจอกเฮลาสวัยน้ำมาไหลเป็นก็มาลองลงต่ำทรง
นี่เบื้องหลังครับสุดยอดครับ
ลำวงวันลอยกระทงคุณจะส่งพาให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำไงไหลน้ำไป สุขสันต์กันยิ่งใหญ่ทุกมีใจป่าเจ้าละลิมวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองไหลมาเต็มที่สุขกันวันดีขึ้นดีกระทงไปนี้ขอลงเสียงไทยความหมายตั้งหวังเอาลอยให้ลงวังให้น้ำเจ้าพานความหมายตั้งหวังเอาลอยลงวังให้น้ำเจ้าพานอาธิษฐานใส่แล้วฮ้อนไหวคนลอยลมพัดไม่วอยสัตว์ลูกน้อยเป็นขึ้นแสงงามตาจ้องตามเห็นกระทงลงส่งสดใส กระทงมากับแสงไฟเมื่อมองข้างในสวยงามเย็นตา สุขเหลือเกินหัวใจแสงตะบายมองน้ำในผ้า
อายายมองกล้องเลยครับ
กระทงแสงไฟส่งมาเปียปากยังว่ารักเราจีลัง หวังเอาไว้เป็นจังไดสองเฮาความเขาความเก่าหวังเอาไว้เป็นจังไดสองเฮาความเขาความเก่าคงบ่มีหลังเสาคงได้พบกันเว้าตำนานสิออกทาลำหันมันสิเขินลำเนียงซ้ำได้กะน้ออายซ้ำได้กะน้ออาย ให้มาเตยตอมได้ไหม โอ้ยพี่หมาลำจังหวะนั้นพี่หมาลำขันลำหันเตยละขันลำไปโดนน้ำมันก็บ่มองคอสั้นเสือละมาเตยพม่ามาจ้าเขานั้นเป็นใส่กันสมควรแล้วนะดิฉันขอลาจากญาติพี่น้องมีงานเกี่ยวข้องอันอื่นก็ยังมีจ้าได้นี่ไก่กันละมาแสงตะวันมาส่องฟ้าจ้าได้นี่ไก่หน้าก็จึงได้อวยอหน่วยอวยพรเอาพรวันนาสุขาพละลับเอาเถิดแฟนจะจากหัวลำหัวแคนจะจากหัวลำหัวแคนไปสู่ตั้งแดนคนละถิ่นไกลหวินนวลมานี หันลา ทะเลศิลาไล่เจ้าลาลองคอลาไล่จากญาติพี่น้องไก่ข้างนั้นห่างบ่เห็นนั้นลันนานวลนวลนี่นาลันนานวลนวลนาอย่าหลงอย่าลืมขัดนาละอย่าป่าอย่าไล่เจ้ากันนาเจ้ากันนา
จากละเด้อแมรี่เอ้ย สาเป็นคำนางคันลาสาวสุรินทร์เว้าพื้นการลำเตยนี่ลำไปดนคนเอิญมาดาหมูมาเตยพามาดอกจ้าจ้าเข้าใส่กันมีสู้พี่ก็จะป่ามีเมียพี่ก็จะป่ามีหมูมีหมามีพันละยาพี่ก็จะทิ้งถ้าไม่ได้ความจริงพี่จะไปทิ้งเมียมาถ้าได้จำในบายมันแสนสิตายพี่ก็ไม่บ้าสงสารพี่เถิดนาแก้วแก่นน้องแฟนผู้ใดแก้วแก่นน้องแฟนผู้ใดให้ไทยไล่เรื่องเจ้านี่บ่หวังไหลเรื่องง่ายฟ้าบ่พาหัวคนจังหวัดสกลของพี่บ่ห่างบ่วางน้องให้แกไปสันลาพี่นานี่นวลนาลัดนานี่นวลนาพี่ผมขอลาขอลาจะไปเด้ออีผมขอลาจะไปนาจะไปนา
อาฝากก่อนสุดท้ายเด้อแม่ยาเด้อวันนี้เด้อ